คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลบ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนากับศรัทธาของผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัว มาณโอกาสนี้ และก็ขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าสัพพะทานังธัมมะทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะ การให้ทั้งปวง ขอให้มหากุศลนี้จงได้เป็นพลวะปัจจัยให้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัว ทุกท่าน จงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉาน ในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณบุญยิ่งเนนจิบ ศรัทธาของคุณบังออนโพธิศรีปัทมากุล ศรัทธาของคุณพัสนันพ้นภัย และศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพอ้าวพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับ และคืนนี้ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วได้เลยครับ
นะ กลัวคนจะได้ยิน นะส่วนมากเราทิ้งพระพุทธเจ้า ฉะนั้นที่ถูกต้องศรัทธาต้องหมายถึง เชื่อ พระพุทธเจ้า เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ส่วนเชื่ออริยสงฆ์สาวกพระเจ้าก็ต้องเชื่อแต่เชื่ออริยสงฆ์สาวกพระเจ้าต้องหมายถึงที่เรียกอริยสงฆ์นั้นไม่ขัดกับคำสอนพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามธัมมะคำสอนพระเจ้าเป๊ะเลยอันนั้นค่อยเชื่อถือ นะ อ้าว ท่านทั้งหลายครับ นั่นคือญาณสัมปยุตนะให้มองเห็นความสำคัญของชีวิตที่พึ่งของชีวิตสูงสุดนั่นคือปัญญา แล้วก็ต้องเป็นปัญญาที่ได้มาจาก คำสอนของพระพุทธเจ้า ปัญญาที่ได้มาจากถูกต้องโดยเหตุผลปัญญาที่ได้มาจากอย่างรู้ความเป็นจริงและเห็นความเป็นจริงแล้ว ส่วนสำคัญของชีวิตนะฮะจำไว้ละหนึ่งกรรมสกตาปัญญา กรรมสกตาปัญญาปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริงเรื่องกรรมและผลของกรรม กับปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริงเรื่องขันธ์ห้านามรูป เรียนสองเรื่องเท่านั้นนะครับ ช่วยตัวเองได้ นะไม่ต้องรอให้ใครช่วยเลย ช่วยตัวเองได้เรียนวิชาช่วยตัวเองได้เนี่ยสองแขนงเนี่ยนะฮะ นะเอาฝากไว้นั่นคือญาณสัมปยุตนะครับต่อไปครับ ญาณวิปยุต นะยาวินะญาณวิปยุต ไม่ประกอบด้วยปัญญาศรัทธาที่ไม่ประกอบด้วยปัญญา สติที่ยังไม่ประกอบด้วยปัญญา สมาธิที่ยังไม่ประกอบด้วยปัญญา ยังไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ก็เป็นมหากุศล เบื้องต้น สำหรับไม่รู้อะไรทำบุญไว้ก่อน นะ จะนั้นนะ เรามีลูกก็สอนลูกมีหลานก็สอนหลานให้หัดไหว้พระหัดสวดมนต์ใหม่ๆเขาละมีศรัทธาเป็นมหากุศลนะครับแต่ยังไม่เป็น ยังไม่เป็นญาณสัมปยุต ยังไม่ประกอบด้วยปัญญา แต่ต่อไปต่อไป นะอันนี้สำคัญ พยายามให้เขาประกอบด้วยปัญญาให้ได้แม้เราเขาเหมือนกันนะตอนนี้เรารู้ว่ายังไม่ค่อยมีปัญญาเรียนรู้เรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมยังไม่มีปัญญารู้รูปนามอย่าเพิ่งพอใจแค่นี้ นะ บางคนให้ร้ายตัวเอง โอ้ยฉันไม่มีปัญญาหรอก ให้ร้ายตัวเอง เออปัญญามีอยู่ด้วยกันทุกคน อาทิตย์ก็ดวงเดียวกัน จันทร์ก็ดวงเดียวกันมืดก็มืดพร้อมกันสว่างก็สว่างพร้อมกันทำไมจึงมีคนโง่ก็มีคนมีฉลาดก็มี เอ่อคนโง่บอกโอ้ยฉันน่ะไม่มีปัญญาหรอก แทนที่ปัญญาจะรีบเกิด เลยโดนกดว่าโง่เลย อ่า ไม่ใช่สิครับ นะไม่ใช่ อ้าวบางคนอ่ะ เพื่อนชวนมาเรียนธัมมะโอ้ไม่มีเวลาหรอก เอ้าทำไมธรรมชาติไม่ให้ยุติธรรมแก่เราบ้างหรือ ใช่ไหมดวงอาทิตย์ก็ดวงเดียวกันนะ ดวงจันทร์ก็ดวงเดียวกันนะมืดก็มืดพร้อมกันสว่างสว่างว่าไม่มีเวลาไง ในเมื่อดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงเดียวกัน ทำไมเราว่าไม่มีเวลา ใช่ไหมฮะ อ่ะมีนักการเมืองท่านหนึ่งนะเป็นถึงด็อกเตอร์นะ ชื่นชมผมนักเชียวบอกแม่อาจารย์เนี่ย เป็นคนที่มีปัญญาบอกเรียนที่ครับท่าน คำสอนพระเจ้ามีให้เรียนแม่ ผมมันไม่มีเวลา เห็นไหม ผมก็เลยบอกว่านี่มันมีอยู่ครั้งมันมีอยู่นะ เวลามีนะ ถ้ารอก็วันนั้นมันเดินไม่ได้ เวลามีไปรอให้มีเวลานะวันนั้นเดินไม่ได้หรอกครับ พูดก็พูดไม่ได้หน้าแกซีดตอนนี้ <laughs> เอาจริงไหมฮะ เออไปรอให้ถึงวันนั้นน่ะเดินไม่ได้จริงๆนะครับ พูดก็พูดไม่ได้ ไม่มีประโยชน์อะไร เวลาของวันนั้นมีประโยชน์อะไร ไม่มีหรอกครับ ไม่มีคนเฝ้าบ้าน <laughs> พอถึงวันนั้นเขามีคนเฝ้าอ่ะ ไปรอทำไมถึงวันนั้นนะใช่ว่า เออ <laughs> จะอยู่ที่บ้านตลอดไม่ได้ยังไงแล้วบอกไม่มีเวลามีเวลามีเราไม่เอาไม่เกิดประโยชน์เองนะครับไม่มีคนเฝ้าบ้านพอถึงวันนั้นแล้วมีคนเฝ้านะไม่ต้องห่วงหรอกครับ นั่นไปรอถึงวันนั้นทำไม ทำให้เกิดประโยชน์ตั้งแต่วันนี้สิครับ นี่นะครับ อันนี้เอาไว้เตือนตัวเองนะครับนะเอาไว้เตือนตัวเองว่า อะไรที่จะทำให้เกิดปัญญา ในญาณวิปยุตนะไม่พอแล้วครับ ญาณวิปยุตนะไม่พอนะ อย่าคิดว่าพอนะ ป่วยไข้ก็ร้องโอยตามเดิมแหละครับ นะถ้าใครป่วยร้องโอยโอยช่วยด้วยแสดงว่าไม่มีอะไรฮะ ไม่มีญาณสัมปยุตแล้วมีอะไรครับ มีญาณวิปยุต คือไม่ประกอบด้วยปัญญาพยายามฮะทำบุญ บุญที่ประกอบด้วยปัญญามีบุญที่ไม่ประกอบด้วยปัญญามีทำบุญทั้งทีก็ทำบุญที่ประกอบด้วยปัญญาและบุญที่ประกอบด้วยปัญญาขั้นสูงนะ ขั้นละเอียดนะ ขั้นที่ดีมีผลมากที่สุดนะไม่ต้องใช้สตังค์เลยครับ ไม่ต้องใช้สตังค์ ใช้อะไร บุญที่ไม่ ที่ไม่ต้องใช้เงินใช้ทองเลยอะ ปัญญาที่ไม่ต้องใช้เงินใช้ทองเลยนะฮะ เพียงสละเวลาเรียน ให้รู้ความเป็นจริงอย่างรู้ความเป็นจริง และการอย่างรู้ความเป็นจริงนะ นั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้ ได้ทุกอิริยาบถเลย จะเหลียวซ้ายแลขวาทำให้เกิดปัญญาได้ทั้งหมด จะทำไหมล่ะ และปัญญาเนี่ยช่วยได้ ไม่ต้องไปร้องโอดโอยเลย นะเวลาทุกข์ก็รู้ด้วยรูปเป็นทุกข์ไม่ใช่เราเป็นทุกข์ เวลาโดนด่า รูปมันโดนด่าเราไม่ได้โดนด่าต้องไปเถียงเขาไหม นั่งฟังเขาเพลินเลย และในขณะที่นั่งฟังเขาเพลินเนี่ยรู้ด้วยว่าใครโง่กว่ากันระหว่างคนฟังกับคนด่า คนโง่ มันถึงได้ด่าเราใช่ไหม แล้วมันด่าผิดนะมาคิดว่ามีเรา มีแต่รูปนั่งอยู่ แล้วก็นั่งให้มันด่าให้มันช่ำไปเลย ใช่ไหมล่ะ เออพอรู้ว่าด่าปุ๊บมาสั่งกาแฟมาเลยมานั่งกิน แหม รู้ความชั่วที่อยู่ในใจนะ ใช่ปะ เสียงด่าออกมาเนี่ยประกาศความชั่วที่มีอยู่ในใจนะ เอาก่อนจะด่าเขาอะไรมีอยู่ในใจก่อนนะคำด่านั่นแหละมีอยู่ในใจก่อน ใช่ไหม ว่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานสี่เท้าสองเท้านะ เนื้อเห่าหอนได้เนี่ยปล่อยออกมานะ อยู่ที่ใครก่อนนะ อยู่ที่คนด่าก่อนก็นั่งฟังเพลินเนี่ยเฮ้ยมีสองขาก็มีสี่ขาก็มีไม่มีขาก็มีใช่ไหม ออกมาเป็นแถวเลยนะของใครอะนะ ของเขาอะของคนด่าเนี่ย ใช่ไหม แล้วถ้าคนด่ามันเกิดรู้อย่างนี้มันด่าออกไหมฮะ แม้เราก็ด่าไม่ออก ใช่ไหมเนี่ยมีปัญญาเนี่ย รู้แจ้งตามความเป็นจริงซะ ฉะนั้นกุศลน่ะอย่าทำแค่ญาณวิปยุต ทำให้เข้าถึงญาณสัมปยุตด้วย นะ ทำให้เข้าถึงญาณสัมปยุตด้วย เอาแล้วไม่มีกระตังจะไปทำได้ไง นั่งอยู่ทำให้เกิดกุศลญาณสัมปยุตได้ไหม โอ้โห ไม่ต้องไปควักหากระตังให้เมื่อยเลย นั่งก็รู้ว่าเป็นใครนั่งครับ เออรูปมานั่ง เออรูปในที่นี้หมายถึงรูปประขันนะ บางคนก็บอกเออรูปนั่งได้ยังไงรูปยี่สิบแปดไม่มีรูปนั่งสักหน่อย บอกช่วยเรียนตัวอีกหน่อยสิ เรียนให้มันจบ อย่าต้องไปว่าอาละวาดชาวบ้านเขาเพราะยิ่งอาละวาดอะไรยิ่งประกาศความโง่ของตัวเองมากคือตอนนั้นใช่ปะ อ่ะ รูปยี่สิบแปดไม่มีมีรูปนั่งหรอกถูกต้อง แต่จิตตชรูปมีไหม รูปที่เกิดจากจิต อยู่ไปดูในสมุฏฐานิกรูปสิ จิตเนี่ยทำให้เกิดรูปได้เท่าไหร่ นะรูปเนี่ยเกิดจากจิตเท่าไหร่ ไปเรียนสิครับจะได้รู้ว่านั่ง <laughs> รูปนั่งนี่มีจิตที่ทำให้เกิดรูปนั่งได้เท่าไหร่ นอนนี่มีจิตทำให้เกิดรูปนอนได้เท่าไหร่ ร้องไห้มีจิตที่ทำให้เกิดร้องไห้เท่าไหร่ ร้องเพลงมีจิตทำให้เกิดร้องเพลงได้เท่าไหร่ นะอ่านหนังสือนี่มีจิตทำให้เกิดอ่านหนังสือเท่าไหร่ ภาษาธัมมะเขาเรียกว่าจิตตชรูปแม้รูปนั่งก็เป็นรูปที่เกิดจากจิต จิตต้องการนั่งรูปก็นั่งจิตต้องการนอนรูปก็นอน ถ้ารูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปมีมันลอยที่ไหนรูปถึงยี่สิบแปด ลอยฟุ้งไปที่ไหน รูปถึงยี่สิบแปดประชุมกันแล้วต้องมีอิริยาบถ รูปยี่สิบแปดประชุมแล้วต้องมีอิริยาบถอิริยาบถเหล่านั้นเกิดจากอะไรเกิดจากจิต นี่เปิดเช่นนี้ท่านไม่ต้องกลัวครับรูปนั่งไม่มีมี รูปนั่งเนี่ยมันเกิดจากจิต จิตที่ทำให้เกิดรูปนั่งโลภะก็ทำให้นั่งได้โทสะก็ทำให้นั่งได้มหากุศลจิตก็ทำให้นั่งได้ไอ้ที่กราบประดกประดกก็เกิดจากมหากุศลจิตใช่ไหม ไอ้ที่ด่าเขาเป้วเป้วได้เกิดจากโทสะใช่ไหม เออแล้วใครด่าไม่ใช่รูปด่าเหรอ <laughs> ใครสั่งให้ด่ารูปนามมันก็สั่งให้ด่าแล้วจะว่ารูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดินไม่มีในรูปยี่สิบแปดช่วยเรียนไปอีกสักสองสามหน้ากระดาษเธอจะได้รู้ว่ามีแฮะ <laughs> มีนะ อ้าวให้เข้าใจความเป็นจริงไว้ญาณวิปยุต ก็คือไม่ประกอบด้วยปัญญา นั้นทำกุศลต่างๆอย่าพอใจแค่ญาณวิปยุตต้องทำให้พร้อมด้วยญาณ สัมปยุต นั่งอยู่เฉยๆก็ให้เกิดญาณสัมปยุตได้ นะนั่งอยู่เฉยๆก็ให้เกิดญาณวิปยุตได้นั่งเฉยๆก็ให้เกิดโมหะได้ จะนั่งด้วยโมหะหรือจะนั่งด้วยญาณวิปยุตหรือจะนั่งด้วยญาณสัมปยุต ต้องเรียนอย่างนี้นะต้องเรียนอย่างนี้ตกลง มหากุศลที่ประกอบด้วยปัญญาดีที่สุด มหากุศลที่ไม่ประกอบด้วยปัญญาถือว่าเป็นเบื้องต้น นะเป็นเบื้องต้น แล้วเราอย่าพอใจอยู่แค่มหากุศลที่เป็นเบื้องต้น มหากุศลที่ ประกอบด้วยญาณสัมปยุตดีที่สุด อันนั้นจะทำบุญ ก็ต้องให้ บุญนั้นเกิดพร้อมด้วยปัญญาซะ จะรักษาศีล ก็ให้ศีลที่เราจะรักษาประกอบด้วยปัญญาซะ นะอ้าวรักษาศีลที่ประกอบด้วยปัญญาทำไง อ่ะ รักษาศีลที่ประกอบด้วยปัญญาก็คือศีลนั้นไม่เป็นไปด้วยกิเลส ไม่รักษาศีลด้วยโลภะไม่รักษาศีลด้วยโทสะไม่รักษาศีลด้วยโมหะแต่รักษาศีลด้วยรู้ถูกเข้าใจถูกว่าศีลนี้ สีเลนะสุคติยันติทำให้เข้าถึงสุคติได้ ศีลนี้สีเลนะโภคสัมปทาศีลนี้ทำให้เกิดโภคทรัพย์ได้ สีเลนะนิพพุติยันติศีลนี้ทำให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ รักษาศีลด้วยประกอบด้วยปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริงซะ นั้นทำอะไรก็ทำด้วยความรู้และก็ทำด้วยความเข้าใจนะครับ ต่อไปครับอสังขาริก มหากุศลมีหนึ่งเป็นโสมนัสใช่ไหม โสมนัสอุเบกขาคู่หนึ่งญาณสัมปยุตญาณวิปยุตคู่หนึ่งต่อไปก็เป็นอสังขาริกกับสสังขาริกอสังขาริกคืออะไรครับ สิ่งชักชวน ไม่มีสิ่งชักชวนเนี่ยเรียกว่าอสังขาริก สิ่งชักชวนแก่เราเนี่ยถูกชักชวนด้วยวาจา ถูกชักชวนด้วยทางกายถูกชักชวนด้วยทางใจใจชวนใจได้ ใจชวนใจก็ได้ กายชวนกายก็ได้สะกิดไปทำบุญกันไปไหว้พระกันไปสวดมนต์กัน นะนี่กายชวนกายใช่ไหม วาจาก็ไม่ต้องสะกิดเปล่งวาจาออกมานะเปล่งวาจาออกมา วาจานี่มีสิ่งแทนนะ เช่นป้ายโฆษณาตัวหนังสือเนี่ย แทนคำพูดใช่ไหมตัวหนังสือก็แทนคำพูด ดังนั้นก็สิ่งชักชวนทางกายก็คือเนื่องด้วยกาย สิ่งชักชวนวาจาก็คือวาจากับสิ่งที่เนื่องด้วยวาจาสิ่งที่เนื่องด้วยวาจาก็คือ ป้ายโฆษณาหรือสัญลักษณ์ต่างๆที่แทนคำพูดได้ทำให้เกิดความเข้าใจมีความหมายได้นั่นคือชักชวนด้วย วาจา ชักชวนด้วยใจคิดแล้วคิดอีก นะตัดสินใจแล้วก็ตัดสินใจไม่กล้าทบทวนแล้วอันนี้ใจชวนใจนะ มันจะแตกต่างครับ จะ ตัดสินใจทันทีไม่ต้องคิดแล้วคิดอีกลังเลใจลังแล้วลังอีกไม่ต้อง นั่นคืออสังขาริก กับสสังขาริกเข้าใจไหมฮะ แต่ใหม่ๆอ่ะ มันก็ต้องเป็นสสังขาริก นะสสังขาริกแม้แต่คิดแล้วคิดอีกจะทำดีไม่ทำดีตัดสินใจทำด้วยคิดแล้วคิดอีกกันนะเป็นสสังขาริกคิดแล้วคิดอีกทำแต่ยังไม่ทำ ตัดสินใจใหม่ทำอีกทีเป็นอสังขาริกทันทีอ่าเห็นไหมครับ ความเป็นจริงเนี่ย มันสิ่งที่มันอยู่ตรงที่ กำลังของเจตนากำลังของการตัดสินใจนั่นแหละครับ นะกำลังของการตัดสินใจที่มีกำลังแรงแก่กล้าเนี่ยมันตัดสินใจได้ทันทีตัดสินใจได้ทีเขาเรียกกันว่าพละกุศล กับแรงตัดสินใจต้องอาศัยคนอื่นต้องอาศัยสิ่งชักชวนอาศัยพิจารณาคิดแล้วคิดอีกมันเกิดจากกุศลนั้นมีกำลังอ่อน กุศลมีกำลังอ่อนนะฮะ แล้วก็มีผลต่างกันนะฮะอสังขาริกกับสังขาริกมีผลต่างกัน ทำบุญด้วยการตัดสินใจไม่ต้องให้ใครชักชวนตัดสินใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงไม่หวั่นไหวนั่นคืออสังขาริก นะเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นผู้นำ ได้เป็นผู้นำครับ นะ ได้เป็นผู้นำการวาสนาของคนได้เป็นผู้นำมาจากอะไรครับ มาจากทำบุญประเภทอสังขาริก แล้วก็กำลังของเขาเด็ดเดี่ยวความคิดเขาจะแล่นยิ่งกว่าสสังขาริกสสังขาริกนี่ต้องตั้งปุโรหิตาจารย์ที่ปรึกษา ที่ปรึกษาเนี่ยตั้งที่ปรึกษาเอาไว้ช่วยแต่คนที่สร้างกุศลมาด้วยอสังขาริกไม่ต้องเลยตัดสินใจเด็ดเดี่ยวถูกต้องด้วย เพราะกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาและเป็นอสังขาริกนั้น เป็นกุศลของผู้นำให้เข้าใจไว้นะครับเป็นกุศลของผู้นำนะ ฉะนั้น วาสนาของคนที่ได้เกิดมาเป็นผู้นำก็มาจาก ทำบุญด้วยกุศลภละคืออสังขาริก วาสนาของเป็นผู้นำแต่ว่าต้องถูกผลักดันหลายฝ่าย นะหลายฝ่าย ต้องรอให้มีการเลือกตั้งกันด้วยต้องขอคะแนนจากคนโน้นมาอันนี้เป็นสังขาริกนั่นแหละครับ เป็นสังขาริกให้เข้าใจไว้ ดังนั้นวาสนาของผู้ที่เกิดมาด้วยอสังขาริกลดน้อยลงลดน้อยลงลดลง เพราะบุญที่ทำไว้ในปางก่อนนั้นเป็นบุญที่ทำด้วยสัสังขาริกสัสังขาริกสัสังขาริก นั่นคือกำลังของกุศลอ่อน นะ กว่าจะได้มาเป็นใหญ่เป็นโตต้องไปไหว้เขาไปขอเขานะครับเกิดมาไม่เคยไหว้ใครก็ต้องไปไหว้เขานะครับ เออเขาให้ยังไม่พอนะต้องเงินไปไล่แจกเขาอีกแจกสู้เขาไม่ได้ก็ไม่ได้อีกโอ้มันลำบาก ล้วนเป็นสสังขาริกทั้งหมด แต่ถ้าเป็นอสังขาริกนะไม่ต้องเลยครับเขายกย่องขึ้นมาเองนะความดีความงามนั้นมีประชาชน เขายกย่องกันขึ้นมาเอง นะก็ เราจะเห็นได้ว่า ผู้ที่เป็นพระเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนับวันจะหมดไป นะนับวันจะหมดไป เพราะ กุศลที่เป็นพละกุศล ที่จะส่งผลให้เกิดมาเหลือน้อยลงน้อยลงและหมดไปเรื่อยๆอันนี้สำคัญมากนะครับเนื่องจากว่าเหตุคือมหากุศล นะมหากุศล ผู้จะเป็นพระเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินได้นั้นเหตุมาจากอะไร รักษาอุโบสถศีลได้ ตั้งมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรมได้ กุศลที่ทำแต่ละครั้งนั้นต้องเป็นอสังขาริกตลอดนะ เนี่ยเฉียบมหาราช หรือพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยมาจากตรงนี้นะฮะ มาจากหนึ่ง นะรักษาอุโบสถศีลได้ อุโบสถศีลก็ต้องเป็น เอ่อเป็นขั้นอุกฤษนะฮะ เป็นขั้นอุกฤษนะสอง นะ ญาณสัมปยุตตประกอบด้วยปัญญาสามเป็นอสังขาริกสี่ สี่คือทศพิธราชธรรม ถือปฏิบัติเอาบอกเหตุให้เผื่อใครจะคิดอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะ นะฮะ ทำเถอะครับ เหตุมี ถ้าไม่ต้องไปวิ่งเต้นไป ช่วยเอาเงินไปไล่แจกเขาหรอกครับไม่ต้องหรอกครับ มีเหตุก็มีผล มีผลก็มาจากเหตุทั้งนั้นแหละครับ นั้นเราเรียนธัมมะเนี่ยสามารถที่จะสาวนะ สาวผลคือความปรากฏเนี่ย นะ สาวผลที่ปรากฏเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าบุญที่เป็นอสังขาริกไม่มีเลย บุญที่ประกอบด้วยปัญญาก็ไม่มีเลย บุญที่ประกอบด้วยบารมีก็ไม่มีเลย นะเราจึงเห็นว่าภาพพจน์นะทุกวันนี้ของการเป็นผู้นำจึงยากลำบาก นะต้องอาศัยทรัพย์อาศัยความเพียรอาศัยพวกพ้องเยอะแยะมากมาย และศัตรูก็มาก ศัตรูมากครับ แต่ถ้าเป็นอสังขาริกประกอบด้วยปัญญานะ ประกอบอสังขาริกประกอบด้วยปัญญาแล้วก็บารมีกุศลสำคัญคือรักษาอุโบสถศีลมาเนี่ยเลยแล้ว เลยจากภาพพจน์ในปัจจุบันนี้ นะต้องถอยหลังไปดูสูงสุดของความเป็นมนุษย์คือ จักรพรรดิ รองจักรพรรดิคือมหาราช นะรองจากมหาราชราชา รองจากราชาก็เป็น
ท่านผู้ฟังที่เคารพท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วคืนนี้เวลามันหมดคือหมดเวลาเราติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณบุญยิ่งเนนจิบศรัทธาของคุณบางอ่อนโพธิศรีปัทมากุลศรัทธาของคุณพัสนันพ้นภัยและศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวพร้อมทั้งท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร
สวัส ดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงายเหตุและผลทั้งหลายอยู่ในใจกายทุกคน คิดไม่ออก